อ๋อตรงนี้ก็หมดแล้วนี่นะใช่แถวนี้ก็หมดแล้ว
ลงไปทำไมอ่ะ โอ้
เดี๋ยว
คุณเก่งเดินขึ้นไปได้ไหม
เองเดินไปก่อน ลงไปหน่อย เอง พอ เอาเลย เอาตั้งแต่ตรงนี้เลยนะ
ไปอ๋อ
ถอยหน้าถอยหลังไม่ได้
เดี๋ยวดูมาเหนือ
เราไม่มีอาวุธ จอดรถ
เฮ้ยถ่ายวิดีโอปะเนี่ย
ตาย
ไปลองหลบกล้องไว้
โอ้ยโอ้ย
เยอะเต็ม
โอ้ย
เยอะเต็มที่
โอ้ย
กะเยอะเต็มที่